สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ วันนี้นะคะจ๋ามีแนวทางเอามาฝากนะคะ ก็คือว่าใครที่ได้เป็นแฟนคลับนะคะ เลขประมูลนะ เลขประมูลของเจ๊ฟองเบียร์นะคะ ตอนนี้ <laughs> บอกไว้เลยนะว่าอู้ จะบอกว่าชุดปลอมออกมาเยอะมากนะ แต่ว่าก็เก็บไว้ดูก่อนนะ คือว่าเรายังไม่ปักใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าเราเก็บไว้ดูเอาไว้เขาเรียกว่าอะไร เอาไว้เปรียบเทียบอะเออ เอาไว้ เอาไว้ เอาไว้พิจารณาดูก่อน เออ ประมาณนั้นนะคะ เพราะว่า พอ พอบอกว่า หวย ฉลากกินแบ่งอะออกแล้ว เออ ประกาศออกแล้วอะคราวนี้มันเข้าไง เข้าแล้วคราวเนี้ย โอ้ ออกมาเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะให้ดูนะคะ ว่าของปลอมที่เขาให้มามีเลขไหนบ้าง แล้วก็เผื่อเพื่อนๆจะแบบ อยากได้ใครที่รออยู่ก็คือว่าของปลอมออกมา ก็เอาไว้ก่อนนะ ดูไว้ก่อนนะคะ เอาไว้ เอาไว้เป็นแบบเขาเรียกว่าเอาไว้พิจารณาดูก่อนเปรียบเทียบอะเอาไว้เปรียบเทียบดูก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าของชุดเลขประมูลเจ๊ฟองเบียร์ให้มาชุดไหนบ้างเนาะ ที่จริงงวดที่แล้วของปลอมก็เข้าเหมือนกันนะ ของปลอมเข้าเจ็ดเก้านะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่างวดเนี้ยของปลอมเขาให้ชุดไหนมาบ้าง แต่ว่าความแตกต่างมันเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆอะเอาดูดูเอาเองเลยนะว่าเออมันจริงหรือเปล่าชุดไหนอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็อีกอีกอีกหนึ่งชุดนะ ที่จ๋าบอกไว้อะว่าโอ้มัน แต่ว่างวดนี้เขาส่วนมากเขา confirm ว่าแปดยังอยู่แปดจะมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอ่า confirm นะคะ เลขแปดยังอยู่เนี่ยอ่ามันจะเป็นเลขไหน ซึ่งเขาก็บอกว่า มันมันเป็นแนวทางว่าให้เฉพาะก่อนนะคะ ให้เฉพาะเราห้องเรานะคะ ไว้ก่อนเผื่อใครจะเอาไปหาซื้อล็อตนะคะ คือว่าเขาให้เฉพาะก่อน คือมันมันจะเป็นเลขแปดมาทั้งนั้นเลยนะคะ เผื่อมันจะอั้นนะคะ เดี๋ยวเราดูมาดูกันนะคะอ่ะต่อมานะคะอ่าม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 าตามต่อไม่ใช่ต่อมามาตามต่ออ่ามาตามต่อนะคะ คือไม่รู้ทำไมถึงชอบแปดห้าห้าแปดนะคะ ที่เขาบอกว่า แปดมาเออทำไมถึงชอบแปดห้าห้าแปดก็ไม่รู้ แต่ว่าเพื่อนๆจะชอบหรือเปล่าก็ต้องรอลุ้นนะคะแปดห้าแปดแล้วอีกหนึ่งชุดนะคะเขาบอกว่าล่างชุดเดียวสี่หกหาล็อตไว้เลยนะคะ อันเนี้ยนะคะก็ต้องลองลองลุ้นดูนะคะ เพราะว่า สี่หกอ่ะมันก็ไปตรงกับเลขชุดของเจ๊ฟองเบียร์ที่ที่เป็นเลขประมูลอ่ะที่ให้มาแรกๆเลยเขา เขาบอกแต่เขาบอกว่าเป็นของปลอมใช่ไหมอ่าเราก็เออรอดูก่อนนะคะ คือว่าเอาไว้เปรียบเทียบดูก่อนพิจารณาดูเนาะคือว่างวดที่แล้วอ่ะเจ็ดเก้าก็ของปลอมแต่แต่เข้าไงเข้าเป็นชุดบนนะ ต่อมานะคะที่จ๋าบอกไว้ว่าให้เฉพาะห้องเราก่อนนะคะ ก็คือว่าเผื่อว่าใครจะไปหาซื้อล็อตเนาะ คือว่ามันก็มีแปดทั้งนั้นเลยนะคะเขาให้มาแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดหกเว้นแปดห้าไงแต่ว่าเขาบอกว่าส่วนมากถ้าเว้นอะตัวนั้นแหละมันจะออกเออจ๋าก็ไม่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 ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเพราะว่า ที่มันออกแปดสามอ่ะครั้งนึงที่งวดนึงอ่ะที่มันออกแปดสามใช่ไหมเขาให้มาจ๋าตามมานะสองงวดเหมือนกับเพื่อนอ่ะเออตามมาสองงวด งวดที่สามหยุดตามปุ๊บออกทันทีแบบ แบบพูดไม่ออก <laughs> ตัวเราเองเราก็พูดไม่ออกเลยนะคะ อ่ะแล้วเขาบอกว่าเผื่อมันจะอั้นใช่ไหมแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดหกอันเนี้ยนะคะก็คือว่าเอาไว้ลองลุ้นดูไงเออเผื่อว่านะคะเผื่อว่าเพื่อนๆจะอ่า เอาไปลุ้นนะคะเอาไปลุ้นเนาะ อ่ะต่อมานะคะฝันเนาะฝันว่าพอดีว่าตัวเองอ่ะซื้อหวยนะซื้อลอตเตอรี่อ่ะแปดห้าไว้ใช่ไหมแล้วพอตกกลางคืนมาฝันว่าโดนยิงแต่ไม่เข้าก็เลยฟันธงไว้ว่างวดวันที่สิบหกกันยายนเนี่ยแปดจะมาแต่ความจริงแล้วอ่ะ ซื้อซื้อหวยไว้อ่ะแปดห้านะซื้อลอตเตอรี่ไว้แปดห้านั่นเองนะคะก็เลยถือว่ามันมันจะเป็นเลขที่แบบว่า เอ่อ มามาตีคู่กันมาหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้เนาะแล้วอีกหนึ่งฝันนะคะเขาก็บอกว่าฝันว่ามีคนบอกหวยนะคะว่าหวยออกแปดห้าสาม แปดห้าสามถ้าตัดชุดสองตัวนะก็จะได้แปดห้า แปดห้าก็ไปตรงกับเลขที่ว่าเขาว่าแปดมาใช่ไหมแปดห้า ห้าสามอ่าแล้วก็แปดสามเนี่ยแปด แปดจะชอบอยู่นะคะแต่ว่า ชุดชุดที่ว่าระวังอั้นน่ะดันนะ เว้นแปดสามกับแปดห้านะแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดหกเออมันจะเว้นแปดสามอืมแปดสาม แปด แปดสี่ แปดสาม แปดสี่ แปดห้าเออนะคะเออพูดคนเดียวก็เป็น <laughs> เออนั่นแหละนะคะ อ่ะแล้วก็อีกหนึ่งชุดนะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะคือว่าเขาเอามาฝากงวดนี้นะแต่แต่ไม่รู้ว่าจะมาจริงไหมคือเต่า อ่ะ เพื่อนๆเห็นไหม หกสี่นะคะหกสี่ซึ่งก็ไปตรงกับช่องเนี้ยหกสี่ก็กำลังจะดังเลยก็คือว่าถ้าถามระยะการเลขเลขที่ว่าน่าจะดังมากๆเลยในในตอนนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อเลข แปดห้า เก้าห้า อ่าแล้วก็หกสี่ หกเจ็ด นะคะตอนตอนนี้เลย ตอนเนี้ยคือว่าถ้าถ้าส่วนมากที่หลายท่านที่ไปหาซื้อลอตเตอรี่มาจริงๆอ่ะเขาจะเน้นนะตัวเน้นจริงๆเก้าห้านะคะอ่ะ ต่อมาที่ที่จ๋าบอกไว้เนาะว่า ชุดของเลขประมูลของเจ้ฟองเบียร์คือว่าจ๋าจ๋าก็บอกเพื่อนๆไปแล้วหลายครั้งนะคะแต่นะว่า อ่าถามถามถึงตัวจ๋าเองนะตัวจ๋าเองนะคะคือเห็นข้อมูลมารู้นะว่าเป็นของปลอมนะคะจ๋าจ๋าเองจ๋าก็ดูดูรู้นะแต่บังเอิญว่าของปลอมมันเข้าไงอ่าแล้วของของจริงเองอ่ะ เขาก็เข้าเหมือนกันนะคะอ่ะเขาให้มาเนาะแปดแปดงวดที่ออกอ่าล่างแปดแปดใช่ไหมแล้วงวดเมื่อกี้นะคะให้มาก็จะมีเก้าแปดอ่ะ เก้าแปดกับเก้าเจ็ดใช่ไหมแล้วคราวนี้มันออก ไอ้เก้าเจ็ดอะเจ็ดเก้าเนาะที่ที่จริงอะของปลอมเขาให้มาเจ็ดเก้าใช่ไหมแต่มันออกเก้าเจ็ดอะเออนั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นว่า ชุดนั้นอ่ะมันเป็นของปลอมที่เขาการันตีมาเจ้าของข้อมูลเขาการันตีมาว่าชุดนั้นเป็นของปลอมใช่ไหมแล้วคราวเนี้ย อ่า เขาก็ให้เก้าแปดมาเหมือนกันนะคะมันก็เข้าด้วยนะคะก็เลยเข้าเป็นทั้งชุดบนชุดล่างใช่ไหมพอหลังจากที่ผลฉลากกินแบ่งประกาศออกไปปุ๊บใช่ไหมอ่าคราวเนี้ย เลขประมูลอ่ะมันก็ อ่าให้ข้อมูลมาแต่แต่ดูตัวหนังสือแล้วอ่ะมันค่อนนะค่อนไปในตัวเดียวกันแต่ที่จริงแล้วอ่ะ อ่า เจ้าของข้อมูลเขาให้มานะเป็นชุดนี้ของงวดที่ผ่านมานะคะวันที่หนึ่งเดือนเก้าคืองวดวันที่หนึ่งกันยานะให้มาห้าเก้าสองหนึ่งใช่ไหมแต่มันมันไม่เข้าไงอ๋อแล้วคราวนี้ของปลอมอ่ะ อ่ะเดี๋ยวจ๋าจะให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆจะว่าจ๋าเนาะ อ่ะเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นของปลอมนะเขาบอกว่าเขามันเป็นของปลอมเออแล้วแล้วแต่ว่าชุดเนี้ยมันเข้านะคะอ่ะอันนี้ดูเลยหนึ่งเดือนเก้าหกสามนะคะเพราะว่าอันเนี้ยเขาการันตีมาว่ามันเป็นของปลอมไม่ใช่ของจริงแต่มันเข้าไงอืม ก็เลย งวดเนี้ยนะคะมีมาออกมาแล้วนะเลขประมูลนะคะ ตอนแรกเลยที่ออกมาต่องวดเลยนะคะเขาให้มาหกสี่เออเขาให้มาหกสี่ใช่ไหมตอนแรกๆเลยนะคะให้มาหกสี่ต่อมาพอพอพออยู่มาพักใหญ่ๆนะคะ อ่ะ ต่อต่อมาอยู่พักแต่ว่าหกสี่อ่ะมันหลายหลายสำนักมากนะที่เขาให้มานะคะพอพออยู่มานะอยู่มาพักใหญ่ๆเขาก็ให้มาแปดหนึ่งมันมีมาอีกนะคะนั่นก็คือแปดหนึ่งนะคะอ่ะชุดเนี้ยชุดของเจ๊ฟองเบียร์เขาให้มาแปดหนึ่งอันเนี้ยก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะชอบหรือเปล่าจะเอาไปลุ้นหรือเปล่านะ อ่ะอยู่จากเขาให้หกสี่มาตอนแรกเขาก็ให้มาแปดหนึ่งต่ออ่ะแล้วคราวเนี้ยอยู่มา ล่าสุดตอนนี้สามชุดแล้วนะคือว่าจริงแท้แน่นอนหรืออะไรหรือเปล่าจ๋าก็ไม่รู้หรอกแต่ว่ากลายเป็นสามชุดแล้วที่ให้มานะคะอ่ะตอนนี้นะคะให้มาห้าสาม ให้มาห้าสามทั้งหมดนะทั้งหมดของ เลขประมูลเจ๊ฟองเบียร์ เบ็ดเสร็จแล้วจริงๆอ่ะ เขาบอกว่าเป็นของปลอมไงแต่จ๋าเห็นมาทั้งหมดอ่ะสามสามชุดเลยนะคะที่ให้มาณตอนนี้ก็เลยอยากเอาฝากไว้ให้เพื่อนๆอ่ะเอาไว้พิจารณาดูก่อนเก็บไว้นะยังไม่ได้บอกปัก ปักธงหรือว่าอ่าบอกว่ามันเป็นของจริงตอนนี้นะคะคือว่าเก็บไว้พิจารณาก่อนเพราะว่าเวลา ยังเหลืออีกหลายวันเลยนะคะอ่าสำหรับสุดท้ายนี้นะคะจ๋าก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าแล้วก็อย่าลืมนะคะกดกระดิ่งที่มุมขวาด้านบนของคลิปที่สำคัญตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ